มาตั้งไก่มากินหมูกระทะครับ <laughs> โอ้ถ่ายย้อนแสง หน้ามนุษย์ ครับ สูงรีบเลยนะครับ ไปเลย เสือนะครับ ก็มานมัสการที่เรียบร้อยนะครับขาขึ้นเราขึ้นตรงบันไดนี้นะครับ แต่ขาลงเรามาลงฝั่งนี้ ครับลงฝั่ง ถ้ำของถ้ำเสือหลวงพ่อชื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปต่อครับน่าจะเหลือเวลาไป ต้นจามจุรียักษ์อยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากที่นี่ เดินทางต่อครับไป ที่ต้องมาต้นจามจุรียักษ์ครับ ถ่ายเพียบ เมื่อก่อนไม่มีนะครับป่าเป็นลานโล่งๆเลย แต่ก่อนไม่มีรั้วไม่มีอะไรนะครับพอดีทาง กองการสัตว์ของทหารเข้ามาจัดการดูแลต่อ แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เรียบร้อยครับกับต้นจามจุรียักษ์ กลับเข้าเมืองกาญอีกรอบ ไปครับ แวบจากต้นจามจุรียักษ์มาที่ที่ต้องมาครับ ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ต้องพามาต้องมานะครับ มาเมืองกาญนี้ต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควก่อน แต่ว่าวันนี้มาตอนกลางวันครับร้อนแป๊ดเลย <laughs> ดูมนุษย์เมียใส่หมวกพร้อมร่มพร้อม ร้อนครับร้อนวันนี้อากาศร้อนมาก สะพานข้ามแม่น้ำแควครับร้อนๆ <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำแควร้อนๆ อีกที่หนึ่งที่ต้องมาครับ อันนี้เมียบอกต้องมาให้ได้ เพราะอยากมาญี่ปุ่น ไม่รู้เขาเรียกอะไรที่นี่ ที่นี่คืออะไร เกียวโตสไตล์เกียวโตสไตล์คาเฟ่นะครับ จะเป็น เหมือนมาญี่ปุ่นเลย ครับ feel ญี่ปุ่นครับ ต้องกินราเมน พอดีช่วงนี้ใกล้ฮาโลวีน มันก็เลยจะเป็นแนวผีๆซะหน่อย ครับก็เรียบร้อยสำหรับภารกิจแก้บนที่กาญจนบุรีมาปิด รายการปิดท้ายที่ โตเกียวสไตล์คาเฟ่นะครับที่ เมืองกาญนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทริปนี้ทริปแก้บนจากตะวันออกสุด จนถึงตะวันตกสุดก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันกับคลิปหน้า ลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป ที่โน่นไม่มีกิน <laughs> มาจากโคราชมากินหมูกระทะที่กาญจนบุรีนะครับ อร่อย อร่อย ร้านนี้อร่อย ร้านใหญ่มาก